ดูดวงชาวราศีมีนผลวันที่16ตุลา ครับพูดแล้วทำเป็นจำไม่ได้ ครับใครบางคนนะผมตีหน้าตาย ครับผมทวงเงินก็ไม่คืน ครับผมบอกว่าติดเงินอยู่ก็ไม่จ่ายทำเป็นจำไม่ได้ ครับผมเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านหรือเปล่าเพราะฉะนั้นโชคชะตาตกตำแหน่ง5เหรียญ บ่งบอกได้เลยว่าตำแหน่งยาจกโอ้โหทวงก็แล้วอะไรก็แล้วพูดไปแล้วทำเป็นจำไม่ได้ ผมเอ่ยวาจาไปแล้วพูดซ้ำพูดซ้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาคนแบบนี้คบไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มีสิทธิ์เลือกต้องฝืนทนต่อไป ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระสังกจายครับวัดธรรมรัตนะครับวัดธรรมรัตนะพระผงนะจ๊ะพระสังกจาย นะครับผม ครับ250บาทนะผมทักไลน์มา sunny4289 โดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลขออนุญาตหยิบไพ่ก่อน นะผมโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาหยิบไพ่ขึ้นมาครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับบางคนมีคอมเมนต์มาหมอซันขอพูดก่อน อาจารย์อย่ารู้3 โมงอย่าได้รู้ นะผมว่าเดาหรือดูดวงจริง เอา3 โมงเขาจะดู3 โมงถ้าเขาถูกอ่ะ นะแปลว่าอะไรหมอซันดูดวงจริง แต่เขาไม่ได้เขียนนะแต่ถ้าเขาเดาถ้าไม่ถูกอาจารย์เดาผิด <laughs> ครับผมเปิดไพ่มันก็เสี่ยงทายมันก็เหมือนเดาแล้วนะหมอซันบอกให้ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจะไปคาดหวังอะไรไม่ได้นะ การเสี่ยงทายเนี่ยเหมือนเดาครับผมแต่ว่าเราเสี่ยงทายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเดาไม่ได้ พอเข้าใจความหมายไหมมันเดาไม่ได้มันเดายังไงอ่ะเหมือนท่านเสียมป่วยอ่ะ หากใช่ขอให้ความหงายปึ๊บ ครับผมแล้วเราก็ต้องไปดูว่าตรงหรือไม่ตรงอีกทีหนึ่งใช่หรือไม่นะ ครับผมท่านจะมาเป๊ะๆเลยไม่ได้นะอาจารย์ถ้าถูกอ่ะผมถูกอ่ะ อาจารย์บอกว่าหมอซันบอกว่า ดวงชะตามีเกณฑ์มีโชคลาภเพราะว่าอะไรเปิดไพ่ขึ้นมามันตกตำแหน่งไพ่ Eight of Pentacles แล้วก็ต้องบอกมีโชคลาภจะบอกไม่มีโชคลาภเหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ถูกแล้วกันเลย โชคชะตาบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ก็พูดไปแล้วครับผมทำให้ลืมครับผมมันมัดเหมือนกับมัดตัวเราไว้ครับผมถ้ามันมีปัญหาต่างๆดวงชะตาเนี่ยมันจะหลุดพ้นได้แต่ว่าเราพูดไปแล้วบอกยังไม่จ่ายผมนะ ผมค่าเงินเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดตรงนี้ยังไม่ต้องเคลียร์ยังไม่เคลียร์นะ มันจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณเหมือนถูกมัดเอาไว้ เพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้เหมือนถูกมัดนะผมแล้วเราจะทำไง เราก็ไม่ต้องเอามันไม่ต้องเอาเงินมันใช่ไหมแล้วเราก็ไป ก็ทำได้นะถ้าเรามีเงินถ้าเราไม่แคร์เราก็ยกให้แล้วกันถือว่าให้ทานบางคนก็บอกฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ ยกให้เลย แต่ผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา Queen of Pentacles บังบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาส่งมอบให้แก่ท่าน แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาหมอซันเน้นพลังบวกเหรียญใหญ่เริ่มพระราชินีส่งให้แล้วเปรียบเสมือนหญิง ถ้าดวงชะตาท่านเป็นหญิงบ่งบอกว่าตัวท่านเองนี่แหละจะมีโชคมีลาภ นะจะมีโชคมีลาภแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาแต่ถ้า ท่านเป็นผู้ชายฟังคลิปนี้อยู่หมอซันก็จะบอกว่าเพศตรงข้ามนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะนั้นจะทำอะไร ทำให้ผู้หญิงทำแทนให้ นะครับผมบางคนเขาไม่ทำงานเองนะ ผมไม่ใช่ไม่ทำงานเอง นะผมบางคนเขาไม่ทำเองนะผมจะไปติดต่อการงานอะไรเงี้ยให้ผู้หญิงติดต่อให้ เธอไปเธอเซ็นให้หน่อยให้แฟนเซ็นให้หน่อย ให้ผู้หญิงเซ็นให้คุณจะได้เปรียบ นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงนี้หญิงเป็นใหญ่ถ้าท่านเป็น LGBT อารมณ์หญิงอย่างนั้นแหละใช่เลย เซ็นเลย หรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้ทำอารมณ์เป็นผู้หญิงแล้วกัน นะครับจีบมือนิดนึง มาสิขา ครับผมดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคแต่ต้องเลือกที่จะให้ ไม่ใช่ให้มั่วๆซั่วๆให้คนทุศีลท่านเอาไหม มันด่าเราด้วยพวกนี้มันเป็นพวก มันมาจากสิ่งไม่ดีอ่ะมันมาจากภพภูมิที่ต่ำ เอาผมเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกให้คนนี้เนี่ยกำลังจะจ่ายค่าเทอมเนี่ยเอาไปให้เลย เห็นกับตาเลยเนี่ยติดค่าเทอมอยู่ 5,000 เอาไปเลย ให้เด็กน้อยคนนี้ให้หนูเรียนนะลูก 5,000 ไม่เป็นไรหรอก อันนี้กินข้าวก็จานละ100แล้วมื้อละ1,000 ให้เขาหน่อย 5,000 นะคนไหนติดขัดอยู่ก็ช่วยกันนะจ๊ะคนไทยช่วยกัน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ถึงเวลาแล้วอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง นะครับหมอซันเปรียบเป็นเทวดาจะลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบแก้วแหวนเงินทองให้แก่ท่าน ครับคุณจะรวยเลยรวยรวยรวยกันทุกคนรวยให้หมดเลย รวยกันให้หมดทั้งประเทศรวยทั้งหมดทั้งหมดทั้งโลกครับทำนายแบบนี้นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงิน ครับผมดวงนี้จะต้องได้ดี ครับจะต้องได้ดีครับในเมื่อเราพูดไปแล้วครับเอ่ยวาจาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แล้วเสียเวลาเปล่านะครับสู้ไปแอบรวยของเราเลย พูดไปแล้วไม่มีใครเชื่อถามเองเลยถามเองเลย โชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน Wheel of Fortune หมุนเวียน นะผมปีนี้ตกตำแหน่งคอขาดไม่ทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆ ปีหน้าตกตำแหน่งเจดีลุย ครับไม่เชื่อไม่ได้นะไม่เชื่ออย่ามาฟังเรื่องดวงนะ ครับผมต้องเชื่อนะหมอบอกไว้ก่อนนะครับเรื่องดวงนี่ยิ่งใหญ่มาก ครับหมอซันยังดูดวงให้ตัวเองเลยนะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ดูดวงมั่วๆให้คนอื่น ดูดวงให้ตัวเองด้วยนะบอกให้นะไม่หมอดูไม่ดูดวงให้ตัวเองนี่ผิดปกติแล้วนะ ครับผมดูดวงให้ตัวเองนะครับผมดูว่าช่วงชะตามันสำคัญมากนะโอ้ ครับผมแต่ว่าปกติหมอซันจะใช้ไพ่อาถรรพ์ อันถ้าดูโดยรวมเงี้ยไม่ใช้ไพ่อาถรรพ์ ครับไพ่อาถรรพ์ส่วนมากหมอดูจะเป็นไงรู้ไหม จะนั่งวันๆไม่ทำอะไรนั่งเสกไพ่ ครับพุทธังสรณังคัจฉามิขอบารมีพระพุทธนี่แหละธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอดวงแก้วมณีได้โปรดครอบลงมาสาธุเป่าเพียบ วันๆไม่ทำอะไรเสกแต่ไพ่ <laughs> ขอให้ไพ่มีความ ศักดิ์สิทธิ์ครับผมแต่ว่าไพ่อาถรรพ์มันศักดิ์สิทธิ์ของมันเอง มันศักดิ์สิทธิ์ของมันเองไพ่อาถรรพ์ จับปุ๊บมันจะหนาวหนาวร้อนร้อนแปลกๆนิดนึงนั่นคือไพ่อาถรรพ์ ครับผมครับสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา การส่งมอบถ้วยทองเด็กน้อยจะเข้ามานำพาซึ่งความสำเร็จ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบนะครับจะเกิดขึ้นในโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นจาก King of Wands บ่งบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ครับเน้นพลังบวกก็บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบจองหวนได้เป็นที่หนึ่งก็คือรับราชการได้เป็นที่หนึ่ง เราจะประสมเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่มีเอาเรียกว่าไม่เป็นสองรองใคร ครับดวงชะตานี้หยิบไพ่ก่อน มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง ผมถึงหักอกหรือใครบางคนเนี่ยที่ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวมันต้องเป็นคนที่เรารัก ถ้าไม่รักมันจะเจ็บเหรอผมตาสีตาสาด่าเราด่าไปเลย ไม่สนใจกลับบ้านไปนั่งนับเงินดีกว่า ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาสิ่งต่างๆใครบางคนด่ามามันต้องเป็นคนที่เรารักเท่านั้น ครับคนที่ไม่รัก ครับผมไม่เสียใจ ครับคนที่เรารักที่สุดนี่แหละคือคนที่น้ำด่าทีเดียวน้ำตาร่วงเลย ครับผมแต่ถ้าคนที่รักเราด่าเรื่อยๆแปลว่าเขาไม่รักเราไง เขาไม่รักเราเห็นเราให้เราเจ็บอย่างเงี้ยเขาไม่รักเรามันสุดท้ายมันจะกลายเป็นไม่รักไง มันไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นส่วนมากจะเป็นคนที่เขารักเราที่สุด ครับอย่างเช่นอะไรเรากงเราม่าเราเจกเราแปะเราอึ้ม พ่อแม่ปู่ย่าตายายโอ้รักเรากอดเราตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้ อันนี้นะผมรักเราที่สุด ครับผมแต่สัญญาณมันจะมีสัญญาณให้ดูว่ารักหรือไม่รักหมายังรู้เลย เดินเข้ามาสะบัดหางเลย นี่เจ้านายคนนี้รักคนนี้ไม่รัก คนนี้ไม่รัก คนนี้รักเนี่ยเดินมาเนี่ยกินขนมเลย ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้การพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งในเอมเมอรัล หมายว่านักรบเก่าพลังนักรบกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พลังนักรบพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบนบารมีวาสนาดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซัน1คำถาม200บาทส่งคลิปให้ นะครับผมครับหรือว่าดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรัก4คำถาม ไม่ใช่4นาที400บาทดูดวงโดยรวม8นาที800บาทนะครับผมทักไลน์มา sunny4289 ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายนะครับสวัสดีครับ